เอาโอ้ยเต็มที่แล้วโอ้โห รู้สึกลุงลุงเลิฟเลิฟไปเต็มที่เลยลุงเมามันมาก
ไปเลยลูกไปเลย
ไปไปเลยเลิฟใส่เลยเต็มที่เลยโอ้โห
เอ อ ปิ้วปิ้ว นั่นแหละปิ้วปิ้วเลยเอา
เป็นไงก่อนกลับบ้านป้าไทยบ้านโอ้ เต็มที่เลย อ่า อ่า
ทำไมเหรอแม่เอาสวยยังไงโอ้ลิงยังอายนะครับ
โอ้ยไทย ม่วนมีความสุขสนุกสนานไปด้วยครับพี่น้อง
ตอนนี้ลิงเริ่มอายแล้วนะครับ
เอออันนั้นเอาไปเอาไปทาตาครับแต่เราเอาไปทาแก้มครับ
เด็กหญิงเฟื่องเป็นไงบ้างไปเลยลูกไปเลย
อันนั้นเอาไปเขียนคิ้วเราไปทาปากครับ
ไปเลยลูกไปเลยค่ะไม่ต้องเกรงใจวันนี้ให้ป้ายอยู่แล้ว
ทา บาดนี้เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคิ้วกับคิ้วนะครับพี่น้อง
เออได้อยู่ได้อยู่เอาเอาเอา
เอาต่อกันเลยครับเอามาจอดกันเลย
อ่าอ่า
โอ้ดูคุณย่าอาชีครับพี่น้องโอ้โห
พลอยเอาสีแดงมาดิพลอย
กรอบตาออกสีดำๆค้ำๆครับเป็นไฮไลท์ครับพี่น้อง
ไหนสีแดงให้พลอยหน่อยนี่ไม่มีสีแดงเลย
พี่แอนช่วยย่าที่แต่งหน้าเหมือนพี่แอนหน่อยเอาแบบเหมือนพี่แอนนะเป็นพี่เลี้ยงอ่ะ พี่แอนไปไหนแล้ว พี่หมอนพี่หมอน
แหมน้องตองเป็นช่างแต่งหน้านะน้องตองเนี่ย
ช่างช่างแต่งหน้านี่ตามตามวง
นะ เออน้องเลิฟก็เป็นช่างแต่งหน้านะ
ตอนนี้ยอมนะยอมเด็กนะตอนนี้นะ เอาเต็มที่เลย เอาเต็มที่เลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย
อ๋อ เจ้าพงอ่ะ
มาเต็มที่ย่าชียังไม่แดงเลย
ไอพี่
แอนแอนแอนแต่งหน้าย่า
เรา เราลืมลำแล้วนี่
ปล่อยปล่อยน้องเข้าทาปล่อยน้องเข้าทา ปล่อยเลยปล่อยให้เป็นจินตนาการของเด็กๆ
ป้าแตนป้าแตน เดี๋ยวกิจกรรมนี้เบรกก่อนนะเดี๋ยวจะ ให้เขาลำลืมเลย
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเบรกเลยเบรกเลยลง
แป๊บนึงนะครับ
เรื่องหน้าแล้ว
เดี๋ยวเสร็จกิจกรรมแต่งหน้านะครับเดี๋ยวจะมีลำถวายองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับจาก คุณแม่นะครับท่านได้เดินทางมานะครับลำถวาย
ตึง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 อ๋อเอาแดงแดงลูกเพราะว่าแม่แม่ยูทูบเบอร์ชอบแดงแดงอ่าชีวิตไม่ค่อยมีสีสันมานาน
มาจากบ้านหนองแวงน้อยนะครับคุณแม่เดินทางมานะครับลำถวายต่อองค์พ่อปู่นะครับเราจะใช้เครื่องเสียงของ ทีมงานนะครับ นะในการเปิดบทเพลง
จับไปเลยไปเลยจับไปเลย
เอาเลยลูกเอาเลย เลิฟเอาเลยลูกเอาเลย ไปเลย
เติมคิ้วเติมคิ้วหน่อย
เต็มที่เลย เต็มที่เลย โอ้ สองยายแบบให้ความร่วมมือมากหลับตาอย่างเดียว
เออเติมคิ้ว น้องตองคิ้วต้องดำดำคิ้วต้องเข้มเข้ม
เตรียมกระจกด้วยนะทั้งคู่เตรียมกระจกเตรียมกระจก
คิ้วต้องเข้มเข้มถึงจะสวยคิ้วอ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
โอ้ยเลิฟไปเรียนแต่งหน้ามาจากไหนลูกเอ้ย โอ้ยเลิฟสุดยอดอะเลิฟ
โอ้เลิฟตั้งใจมากนะน้องเลิฟนะฮะ
โอ้ หมดกันความสวยไม่เหลือแล้ว
โอ้ยเลิฟดูดิอนาคตข้างหน้าลุง ช่างแต่งหน้าแน่เลยเลิฟอะลุง
เลิฟบอกรอวันนี้มานาน
โอ้ แจ็คลุงพล
ป้าป้าไทยบ้านเริ่มรู้ตัวครับกูไม่น่าลงเล่นเลย เกมนี้รู้ว่าจะโดนเยอะขนาดนี้เลิกไม่ไม่ลงดีกว่า คิดว่าเลิฟจะไม่มีผลงานเป็นไงเล่า สวยหรือยังยาชีสวยหรือยัง โอ้ยาชีสวย ตายแล้ววันนี้ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับสวยกันไม่เป็นเล่นไม่ว่าเล่นเลยเอา
เอาแล้วเอาไปน้องเขาทำเอง ไปแล้วนะแต่ปานมาเนี่ยไปทั้งชาติเลยนะ
เบาๆลูกตาตรงนั้นเบาๆลูกอย่าไปลึกอย่าไปลึกไปใส่ที่อื่นลูกเอาใส่ที่อื่นลูกเอาใส่ที่อื่น
เอา โอ้แรงโอ้แรง โอ้แล้ว โอ้แล้ว